มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ มื้อแรกของวันนี้ ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็กินเลยค่ะ กินตื่นเที่ยงวัน <laughs> กิน บ่ายโมงครึ่ง แล้วมื้อแรก ถ้าไม่ได้ทำงานก็จะนอนตื่นสายนะคะ ชาร์จเบ็ดชาร์จเบ็ด สตอดำหมดแล้วไม่ว่างกินซื้อมา2แพ็ค ไม่ว่างกินดำหมดแล้ว วันนี้มีผัดกุ้งด้วย กับข้าวกันไหมกินแกงเผ็ดกับผัดกุ้ง กินแบบรีบมาก ก้านผักตบ ข้าวในซอกฟัน น่าเกลียดมาก พริกหยวก ฟันไม่ดีนะคะ แต่ก็จะกินโชว์ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน ช่วงนี้มือยังไม่ 100% นะคะ ยังถูกน้ำถูกอะไรเยอะไม่ได้ยังล้างจานไม่ได้ มีคนทำแทนนะคะ <laughs> เบื้องหลัง เรียบร้อยครับ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีที่เข้ามาชมแล้วก็คุยกันนะคะ <laughs> วันนี้กินแบบลวกๆนะคะหิวจัด ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ กินไม่ถูก ใช่ครับขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้ยน่ารักมากเลยเชฟเปา น่ารักที่สุด ขอบคุณมิตรภาพในต่างแดน มิตรภาพใน TikTok น่ารักทุกคนเลย กินสตอ สตอดำแล้วก็ยังกินนะคะ กินไม่ทันมันดำแล้ว ใครเข้ามาก็สวัสดีทุกคนนะคะ ใจดีก็ให้ของขวัญด้วยนะนี่ <laughs> กินถูกใจก็ขอของขวัญด้วยนะเป็นคนใต้ป่ะครับใช่ค่ะ สำเนียงมันออกใช่ไหม <laughs> สำเนียงใต้ออกแหลงเท่งแหลงเข็ง เป็นคนชุมพรนะจ๊ะ เชฟเปาเป็นคนจังหวัดไหนเอ่ย เชฟเป็นคนจังหวัดไหนคะ กินแกงกบวันนี้ แกงกบ แกงขากบ แกงกบใส่ใบ ชะพลู เผ็ดมากทำเครื่องแกงเองแกงใต้ ผมคนเหนือครับเชียงรายโอ้ยยินดีที่ได้รู้จักคนเชียงรายนะคะ เราเป็นคนใต้แต่เราชอบภาคเหนือเพราะว่ามันสวย มีแต่ดอกไม้ เราไม่ชอบทะเล เราไม่ชอบเลนะเราเป็นคนใต้แต่เราไม่ชอบเล เราผันปลื้มไม่ชอบเล สวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับหัวใจนะคะ พูดคุยกัน10 นาทีครับขอบคุณค่ะ แกงกบแต่ว่าอยากกินกุ้งด้วย <laughs> ดูมือนะคะสองมือ ดูเวลากินไม่ว่างเลยเนี่ย คนใต้กินสตอทั้งเปลือก อย่าแปลกใจเนาะ มันมีเหตุผลว่าทำไมต้องกินทั้งเปลือก เวลาฉี่มันไม่เหม็นไง ไม่มีใครรู้ไงว่ากินสตอมา
อืม
แล้วก็อร่อยด้วยกินทั้งเปลือก อ๋อ ว่าคันไฟยา แล้วเคยไฟยาเอีย เขาถามว่า คันดูไฟยาอุดอ๋ออยู่คันไฟยาเอีย โอ้ย ขากบวิ่งเลยค่ะ วิ่งออกนอกถ้วยแล้วไม่เป็นไร อยากกินหัวกุ้งมากเลย หัวกุ้งเนี่ยดูดเครื่องแกงผัดกุ้งก็ทำเครื่องเอง อร่อยมากหัวกุ้ง ดูดเครื่องแกงแต่เผ็ดแสบปากเลยนะจะบอกให้ เครื่องแกงทำเองนี่เผ็ดแสบ ทะลุ <laughs> มีเอารูปตลกให้ดู
Jag skickade till dig.
อะไรนี่น่าเกลียดจริง <laughs> กิน น้ำลูกไหลจมูกอ่ะ <laughs> ไม่ได้หยิบทิชชู่มา ปัปเปอร์ล็อกอีกรอยมั้ง ปัปเปอร์เสปัปเปอร์เส ก็ น้ำมูกไหลเลย รู้ต่อรู้ต่อ คาดไม่ได้คือรู้ต่อ กุ้งตัวเล็ก ดูหัวก่อน นี่หัว ดูดเครื่องแกงอ่ะอร่อย เครื่องแกงเวลาทำเองนี่มันต้อง ดูดน้ำดูดอร่อย วันนี้วันอาทิตย์13อุ้ย วาเลนไทน์ใกล้เข้ามา โอ้น้ำมูกไหลเผ็ดนะคะเผ็ด สตาร์ท ดูหน้าเรานะคะ ทาแต่รองพื้นแป้งไม่ทาขี้เกียจ ทาแป้งแล้วมันติดเสื้อผ้า เผ็ดมากเลย ปาปริก้า พริกปาปริก้า หั่นแล้ว เคี้ยวไม่ถูก เคี้ยวไม่ถูกพริก หมดแล้ว ถึงสตอไม่หมดวันนี้นี่ดำปีแล้วนะ มันดำขนาดนี้แล้ว กินไม่ทันเปลือกดำ ลุย บายบาย เอ้าเขาย้ายปุ่มเหรอ TikTok หาไม่เจอ